เอากดผิดอ้าวชิบหายโปยดับออนไลน์เล่นทำไมเนี่ย <chuckles> อ้าว หายแล้ว
ดันออฟไลน์ด้วย
หายแล้ว แก้เคล็ดโปรยไปก่อน
手は緩めない。
อุ้ยไม่หันพอดี
รอบ
โอ้โห ยืน
โอเคโอเค
ขอโทษครับ
โปรยไปแล้วโปรยไปแล้วโปรยไปแล้ว
ยืนเรียน โอ้เดี๋ยว
決める。
เข้าบอกว่าน่ะ
ผมวิ่ง
ผม
これが私のありったけ。狩猟本能全開。
โอ้
เอ้า
อุ้ยเอ้าระเบิดใครอะ
โอ้โหระเบิด
เอา
พี่โมอย่ายิงระเบิดพี่โม
เดี๋ยว
โอ้โห
อย่ายิงระเบิดพี่โมอย่ายิงระเบิด
damage หายไป 400
คัตเตอร์ค่อยเอง ขอโทษครับ
仕留めてみせる。
แหมที่อย่างนี้แม่งแม่นแม่นไอ้สัตว์
もらった。この手で狩るんだ。
อือฮึ
ไม่ว่างนะ
กดได้กดได้กดได้
หลับอยู่
แต่แล้วมาหาผมนี่คนละเรื่องเลยแหละ
どうもありがとう。
เอาจากไปโดดไปหามันดีแล้ว อืม แล้วเนสไปหามันทำไมวะน่ะเออ
追跡に移る。行くぞ。
จันโมเติมยามาด้วยนะ
今こそ砥石を。
ไม่ต้องเติมยาครับคุณสองทีเลย เหี้ยนั่งกี่ทีก็ขำไปสัก
เติมหน่อยเติมหน่อยเติมอยู่เติมอยู่
ハンターの意地を見せるんだ。
ไหนอยู่เต็ม
สำเนียงสำเนียงคือสำเนียงเขามันเป็นแบบ
เออ
สองเติมยาสองเติมยาเติมอยู่เติมอยู่เติมอยู่พี่
確実に仕留める。
ไหนวะไม่เห็นได้ไม่เห็นเติมที่ดีเติม
ขี่แล้วขี่แล้ว
総流開始。
โอ้
私に従え。
damage จิต
เอะอะจะบวกแต่ไม่กินยาอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะ
เออ เล่นเป็นแร็กนาร็อกเลย
ขี่เลย
มีชีวิตคอยอยู่
เออ
力の限り。
สวย เปล่าหรอกถ้าไม่สวยตะกี้กูตายไอ้เหี้ย
全てをぶつけます。攻撃に注意しろ。
ตอบ ไม่ ได้ปะ
私がそばにいる。
ไม่มีโควต้าการตายสัก
เรียบร้อย <laughs> ไม่ทันขาดคำ
一緒に成長するんだ。
ไม่มีโควต้าอะไรตลอดก็
เอาล้ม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 
เรียบร้อย ชื่อขึ้นเลย ดีนะกูเก็บช็อตนี้ไปได้อยู่เยอะ
ทำหน้ารอแล้วก็
見えた。ハンターの意地を見せるんだ。もらった。
เอาอย่างงั้นอ๋อแต่แพ้ดากอนอาโม่นี่ เออเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
警戒を解くな。
เอ้าแล้วจับผมได้วะ
คิดว่าทุกคนกำลังต้องการความช่วยเหลือ
แต่มาหาผมแค่นั้นเลยค่ะเหี้ย ไปแล้วเสียไก่คน
仕留めてみせる。
หืม
確実に仕留める。手は緩めない。
กูไม่เห็นเกือบวิ่งไปเอา
ลิงเสร็จแล้วกระทืบพื้น หินเต็มเต็ม
そこだ。この技にかける。隙あり。モンスターが狙っているぞ。直したぞ。
หมดละ
私がそばにいる。
ครับ
หมดแล้วนะต้อม
อืม
手は緩めない。決める。
โอ้โหปลายหาง
この技にかける。
ตวัดหาง ไม่ติดฟอสให้กูเลยเหรอ
ターゲットの移動を確認。研ぎ澄まします。さて。それ。
นี่ หลงหินหินย้อยอีกแล้วนะคุณ
พอเหรอ
อ๋อก็มันอยู่ตรงพอดีอ่ะเอ้ยมันต้องยิง อืมหมดละพี่
โอ้ขอโทษขอโทษไปขวางทาง อ๋อโอเคโอเคโอเคไปทางอื่นแล้ว
เอาล้มยังไง ไม่ล้มยังไงเฉยๆสวัสดีนะ
ล้มล่างหาล่างกลับล่างกลับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
急がない。
อ๋อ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 
手は緩めない。
อืม
さすが私のお供だ。攻撃に注意しろ。決める。助かったぞ。
โฮมิ่ง
全てをぶつけます。そこだ。力の限り。モンスターが狙っているぞ。
ไล่ตอบไปแล้ว
โอ้โห
もう大丈夫だ。一緒に遂行するんだ。もらった。狙われているぞ。狙われてるぞ。キアリ。
เอ้า เทไปเลยบลิงกลับหลัง
決める。止めてみせる。キアリ。回復したぞ。この技にかける。
อืมจะตายแล้ว
เฮ้ยเป๋เป๋
จะตายแล้ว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 
เปแล้วเปแล้ว
もうすぐ枯れる。
แต่หมดแล้วนะดับไลท์บอกก่อน
ผมคุมไม่อยู่สูง
冷静に。
สุดไม่เหลือละกดคราฟยังไงวะ
行くぞ。研ぎ澄ま
ยิปเอ้ยไม่ใช่ F1 ปะวะ
เอาถังระเบิดมาไหม
มาหลับป่ะ
น่าจะหลับ
หลับไหมหลับไหม
เออหลับหลับ
เออถ้าตรงนั้นน่ะน่าจะนอน
ไปสิรีบไปสิ ไหนตรงไหนอะ
ตามสีเหลืองมา
อยู่ด้านบนเลยเหรอ11เลยเหรอ
ใช่
ห่วยไปไกลถ้าเวลาก็จะหมด <chuckles> อืม
ระดมถัง รอด้วย รอด้วย ใครเป็นคนเปิด
เดี๋ยวมาแล้ววางแล้วเหรอ
มึงมีปืนแล้วมึงจะมีปืนไว้ทำไม
<laughs>
เอา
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 อะไรอะ
เกิดอะไรขึ้น
ยังไม่ได้วางไม่เป็นไรก๊อกสอง สอง
攻撃に注意しろ。
อ่ะบึ้มให้แล้วบึ้มให้แล้ว
ให้กูตีอ่ะ
เอาไป
เออ
อ้าวผ่าน
เอ้า
เออก๊อกสองเป็นไงก๊อกสอง
การโมปิด
โอ้โห
โอเค
เออ
เดโม
<chuckles> นี่เป็นไงเจอพลังก๊อก
สุดยอด
สุด
ก๊อกสองก๊อกสอง
ก๊อกสอง
คำนับการโม
พระคุณเจ้าโอ้เลิกเล่นได้สักที
<laughs>
<chuckles>
เฮ้ย
もらってゆくぞ。
แต่ช่วงหลังๆไอ้จังหวะนั้นพากันเป๊ะอยู่นะไอ้ตอนเฟสเข้าเฟสสามอะ
<laughs>
<chuckles> บึมบัมบึมบัมบึมบัม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ้ยยืนด้วยเก็บอาวุธ
<laughs>
ทำไมทุกคนมีท่ากดยังไงให้มีท่าวะนะเฮ้ยระเบิด เอื้อเอาไม่โดน <laughs>
いい借り。うん。
เย
เย
พบกันใหม่
่
้
เอ
ที่ตัวเต็ม <laughs>
<laughs>
อ้าว Purchase สิครับ <laughs>
อืม เออ
เฮ้ย
น่าจะได้เล่นปืนจริงๆนะล่ะถ้าซื้อนะ <laughs> เออ